มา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 ตัวนึง นอนเล่นนอนเล่น ท็อปอะท็อปเลย
ต่อชมเกมกันครับสำหรับคู่ชิง ระหว่างลูกอ๊อด X กบน้อยครับมาในเสื้อสีแดงดำพบกับ เอ็ม ที เอ็น มาในเสื้อสีขาว แชมป์วันนี้จะตกเป็นของใคร
ตำแหน่งตำแหน่งตำแหน่งอยู่ฮะ เดินเดินเดียวเดิน เฮ้ยเล่นบอลดีมาก น้ำตากันยังไว้เถียงกัน เอาบอลเอาบอล เฮ้ย มาตัวเดียวตัวเดียว
<laughs>
หาคู่เลยหาคู่เลย หาคู่เลยแถวสองเห็นมั้ย หาคู่ดิ เราแถวสองแถวสองหาคู่น่ะ รถเล็ก ไป หลังตัวนึงหลังตัวนึง น้องน้องอย่าขึ้นน้อง
ใครที่ออกมาจากปัญหาเรื่องฉุกเฉิน
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก ได้ขวาได้รู้ได้ขวาได้ ง่ายดิ บอลบอล
ว่านะครับกำลังมากแล้วปกติผมก็ดูแลตัวเองก็โอเคในระดับหนึ่งครับตรวจสุขภาพประจำปีก็ค่อนข้างจะครบหมดทุกเดือน
เดียวตัวเดียวดิ มามาเดิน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 
มีของเข้าไปนะครับออกกำลังกายหน่อยครับสี่วันต่อสัปดาห์
เดี๋ยวเขาขวดเดี๋ยวเขาขวด
ต้องมี cardio ด้วยรู้สึกว่าเหมือนเดินมาวิ่งหน่อยปกติ
เบิ้งเบิ้งตัวแดงเขาเบิ้งตัวแดงเขาแถวสองอ่ะ
ไม่ดีแล้วรู้สึกว่า ไม่ดีขึ้นเลย
หาคู่เลยหาคู่จับคู่น่ะ
หรือถึงเวลาที่เราต้องเช็คกับคนที่เขามีความชำนาญเฉพาะด้านเลยนะครับ ซึ่งก็เกิดกับโรงพยาบาลวิชัยยุทธนะครับบอดี้ตรวจมา
ทางให้
ความไม่แข็งแรงนะครับแล้วก็ตรวจตรวจเลือดก่อนภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ลองตรวจดูสามสิบห้านาทีนะครับ
บอล เล่นดิบอล บอลบอลบอล ไปเล่นแบกเลยแบกเลยแบกเลย
มาถึงเกมกันต่อครับตอนนี้แม็กกี้ก็จะตุ้ยไก่หน่อยนะครับ
เครื่องดื่มอย่างน้อยหกถึงแปดชั่วโมงนะครับจิบน้ำบ้างแล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอครับใส่เสื้อผ้าที่สามารถง่ายในการเจาะเลือดครับถ้ามีโรคประจำตัวนะครับก็เอายาหรือว่าประวัติการรักษามาให้คุณหมอดูด้วยนะครับสำหรับคุณผู้หญิงที่สงสัยว่าตั้งครรภ์อยู่นะครับต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบนะครับเครื่องมือชัดเจนนะครับวิธีการก็ไม่ซับซ้อนเลยนะครับตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วเราไปตรวจสุขภาพกันครับ คุณเฉลิมเดี๋ยวฟังผลเลือดกับผลตรวจโดยรวมนะครับเนี่ยก็ปกติดีนะครับไขมันในเลือดก็ไม่ได้สูงนะครับที่เราไปตรวจวิ่งสายพานแล้วก็อัลตราซาวด์หัวใจนี่ถือว่าปกติดีครับคุณเฉลิมมีอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติม
เอาก็ยังเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ มาดูจังหวะฟรีคิกของลูกอ๊อดครับ บอลตัดได้ครับจังหวะนี้ เป็นลูกทุ่มของทางฝั่งลูกอ๊อด เข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายแล้วครับ
โอ้ยุง
เอาครับวันตั้งเล่นของทางฝั่ง เอ็มพีเอ็น ของทางฝั่งลูกอ๊อดนะ โยนมาจังหวะนี้ แต่ประตูทุบออกได้ครับ เข้าสู่ช่วงท้ายเกมแล้วครับสกอร์ยังเสมอกันอยู่ที่ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เข้าสู่ช่วงท้ายเกมแล้ว ยาวไป สามลูกนี้เรียบร้อย โอ้ โอ้สามดาบที่สองครับ เอ็ม ที เอ็น classic ครับ ขึ้นนำลูกอ๊อดที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โดนไปอีกหนึ่งครับข้อหาถอดเสื้อ ช่วงท้ายเกมแล้วครับตอนนี้ เอ็ม ที เอ็น ขึ้นนำครับสามดาบสองครับ บุกอยู่ดีๆบุกอยู่เพลินๆครับสำหรับลูกอ๊อดครับมาโดนโป้งเดียวของทางฝั่ง เอ็ม ที เอ็น ตอนนี้ เอ็ม ที เอ็น ขึ้นนำแล้วครับ เอาครับเข้าสู่ช่วงทดเวลาครับ อาคนหัวทองทองลงหน่อยครับไม่เห็นในเกมครับ ตอนนี้สามนาทีสุดท้ายครับก่อนทดเวลา
แต่อีกสามนาทีเหรอ
ยังมีเวลาสำหรับลูกอ๊อดครับเวลายังมีอีกเยอะครับ เอาเลย ยิงแต่อัดกันเข้าไปแล้วครับ จังหวะนี้พลาดกันเองครับแม่ ครับ เอ็ม ที เอ็น ครับพลาดเป็นหน้ามาจากแมนทแนนครับ แมนทแนนคลาสสิกครับ เอ็ม ที เอ็น เนี่ยเข้ารอบมาไม่ธรรมดาครับเข้ารอบมาเป็นอันดับสามที่ดีที่สุดครับสำหรับ เอ็ม ที เอ็น ครับ จะหักปากกาเซียนหรือเปล่า ลูกแรก ได้มาสวยส่วนลูกที่สองถือว่า ก้าวขาออกจากบ้านมาถูกครับสำหรับ เอ็ม ที เอ็น ยิงไปอาจกันเข้าครับ แต่เวลายังมีครับสำหรับลูกอ๊อดครับ สองนาทีก่อนทดเวลาครับเวลามีอีกเยอะครับสนามเล็กๆแบบนี้ ขอให้ลูกแรกต้องมาก่อนครับ เอ็ม ที เอ็น โดนไปสองเหลืองแล้วนะครับ จะต้านทางฝั่งของลูกอ๊อด X ตัวน้อยอยู่หรือเปล่าครับ เอ็ม ที เอ็น classic เวลายังมีครับลูกแรกต้องมาก่อน ขาจ่อๆครับ ผู้รักษาประตูของ เอ็ม ที เอ็น นี่ไม่ธรรมดาครับหลายจังหวะแล้วครับช่วยทีมไปได้ครับ ปฏิกิริยาที่ปฏิกิริยาดีใช้ได้ครับ ผู้รักษาประตูของ เอ็ม ที เอ็น โดนจังหวะโล่งๆแบบนี้มา สองสาม จังหวะแล้วครับแต่ยังช่วยทีมไว้ได้ครับ สำหรับผู้รักษาประตูของ เอ็ม ที เอ็น classic อีกหนึ่งจังหวะครับของผู้รักษาประตู ไม่ธรรมดาครับผู้รักษาประตู เอ็ม ที เอ็น สองสามจังหวะซ้อนครับ ปฏิกิริยาแกไวเหลือเกินครับผู้รักษาประตูคนนี้ แล้ววันนี้แตกต่างจากทุกๆครั้งคือวันนี้ถ้วยใหญ่มากครับสำหรับถ้วยแชมป์ สำหรับถ้วยแชมป์ถ้วยใหญ่มากครับ ผู้รักษาประตูของ เอ็ม ที เอ็น นี่ไม่ธรรมดาครับสุดยอดเหลือเกิน ลูกอ๊อดนี่ ยิงแล้วยิงเล่าโล่งแล้วโล่งอีกครับยังไม่ผ่านนายทวารคนนี้ครับ ช่วงเข้าสู่ช่วงทดเวลาแล้วครับ จังหวะนี้ฟาวล์ครับ เป็นจังหวะฟรีคิกของทางฝั่งทีมงาน มาดูจังหวะฟรีคิกจังหวะนี้ครับ
โลกของเรานั้นมีสถานที่มีเรื่องราวของประวัติศาสตร์และร่องรอยของอารยธรรมที่ให้เราได้ออกไปศึกษาและค้นคว้าอยู่อย่างมากมาย ทางบริษัท จึงได้ส่งบุคคลสาม เดินทางเข้าไปยังสถานที่เหล่านั้น ที่สามเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงและความหวังเพื่อนำความรู้เหล่านั้นกลับมา
ครับตอนนี้เป็นฝั่งของลูกอ๊อดขึ้นมาทางฝั่งขวา แม่วันนี้ เอ็ม ที เอ็น ครับเป็นคะแนนเนี่ย วิ่งกันดีทุกตัวครับ ไล่บี้ทางฝั่งลูกอ๊อดไม่ห่างเลยครับ ทำให้ทางฝั่งทีมงานลูกอ๊อด X กบน้อยนี่เล่นบอลกันยากครับ ยิงตรงนี้ ยังไม่ผ่านเขาคนนี้เหมือนเดิมครับผู้รักษาประตูของ เอ็ม ที เอ็น classic ปฏิกิริยาแกไวเหลือเกินแล้วลูกนี้ มาดูอีกครั้งหนึ่งครับ จังหวะนี้ฟาวล์ เหลืองที่สองครับโดนเป็น ใบแดงเรียบร้อยครับสำหรับทีมงาน เอ็ม ที เอ็น เอาแล้วครับช่วงท้ายๆครับ โดนไปหนึ่งแดง สองเหลืองหนึ่งแดงครับ เอ็ม ที เอ็น โดนไปหนึ่งแดงครับ เอ็ม ที เอ็น ครับช่วงทดเวลา ตรงนี้เป็นบอลทุ่มครับ ลูกนี้บอลออกข้างมาเป็นบอลทุ่มของ เอ็ม ที เอ็น ครับ แต่วันนี้กำลังดีเหลือเกินครับสำหรับเมนเทนแนน วิ่งทุกตัวครับ ไม่ปล่อยให้ทางฝั่งของลูกอ๊อดได้ต่อบอลเลยครับชิดทุกตัว มาแล้วครับตัวผู้เล่นเสียเปรียบอยู่หนึ่งคนครับสำหรับ เอ็ม ที เอ็น ลูกนี้แถวสองมีหรือเปล่ายังไม่มีครับ ไหลเข้ามาตรงกลางเบาไปนิดเดียวมาหรือเปล่า มาแล้วครับของลูกอ๊อดออสลูกนี้เฉยๆลูกนี้ยังไม่ได้ครับ เคลียร์ออกข้างไป เรียบร้อยครับ จบเกมไปทางฝั่ง เอ็ม ที เอ็น ครับเอาชนะลูกอ๊อด X กบน้อยไปสองประตูต่อศูนย์ครับ เดี๋ยวเชิญทั้งสองทีมรอถ่ายรูปรับถ้วยด้วยครับ Man of the match ครับ Man of the match ครับผู้รักษาประตูของ เอ็ม ที เอ็น ครับมารับเบียร์หกขวดครับแจกเลยครับหกขวดมารับเลย เดี๋ยวเอาไปให้ครับผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตู เอ็ม ที เอ็น ครับขอมือหน่อยครับ รับเบียร์ลีโอหกขวดไปเลยครับ Man of the match ครับจัดให้ครับหกขวด สำหรับ Man of the match
ขาดกว้างหนาเลย
เดี๋ยวขอมอบลำดับที่สองก่อนนะครับเป็นทางฝั่งของลูกอ๊อดครับรับถ้วยพร้อมถ่ายรูปก่อนครับ เอ็ม ที เอ็น ครับเดี๋ยวรอก่อนครับแชมป์รอก่อนครับแชมป์รอก่อน สำหรับแชมป์รอก่อนครับ ส่วนผู้รักษาประตูครับ
อ้าว ได้แชมป์แล้วมันวะ
Man of the match ครับรับเบียร์ลีโอเพิ่มหกขวดครับ
แสดงว่าได้แชมป์มันวะ
จากน้ากฤตครับมอบให้ไปเลยครับผู้รักษาประตู Man of the match ครับ เบียร์ลีโอหกขวดรับไปเลย
อ่าฐานรับจ้างครับฐานรับจ้างไอ้ฐานรับจ้าง เออ